มีถนนหน้าบ้านกับถนนหลังบ้าน แล้วคุณจะสร้างบ้านยังไง
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับ คืนนี้พบกับซินแสมังกรนะครับ พบกันทุกทีเราต้องมีความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขครับ ข้างหน้ากับข้างหลังนั้นมันมีจุดสำคัญ เราเคยได้ยินบ่อยๆ หลังเป็นภูเขาข้างหน้าเป็นน้ำ ในโบราณนั้นแบ่งออกว่าน้ำนั้นคือถนนหนทาง แต่บ้านของคุณหรือที่ดินของคุณกำลังจะเลือกสร้างบ้านนั้นดีอย่าง มีถนนหน้าบ้านกับถนนหลังบ้าน แล้วคุณจะสร้างบ้านยังไง ในเมื่อมันมีน้ำอยู่ข้างหน้าข้างหลังหมดเลย โบราณเขาบอกว่ามีน้ำเยอะเงินเข้าเยอะ แต่สุขภาพไม่แข็งแรง มีบ่อยๆครับ มีทำเลอย่างนี้เข้ามาอยู่แล้ว ร่ำรวย แต่ไม่กี่ปีตายครับ มันมีชีวิตอยู่ไม่ได้ใช้ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะแก้ไขยังไง กับถ้าเป็นบ้านอย่างนี้ ถ้าไม่เคยสร้างไม่ได้สร้างเลยมาเป็นที่ดินเปล่าๆหนึ่งเลือกถนนตรงไหนหน้าหรือหลังเอาใหญ่กว่า ถ้าถนนที่ผ่านใหญ่กว่านั้น เอาให้เป็นข้างหน้าครับ ถนนเล็กอยู่ข้างหลัง แต่อย่าสร้างติดริมรั้ว ขยับมานิดหนึ่งให้หน้ากว้างหน่อย แต่ข้างหลังนั้นสามารถยังเดินรอบได้ อย่าไปพิงกำแพงเลยนะครับมิฉะนั้นเหมือนคุณเป็นนักมวยที่นั่งหลังไม่ได้พิงเชือก โดนตบทีเดียวร่วงแพ้น็อกทันที นี่คือจุดหนึ่ง แต่ถ้าคุณสร้างบ้านแล้วนะครับ ตรงนี้ข้างหลังทำยังไงครับ ข้างหน้านะมันมีมาแล้ว จะเล็กจะใหญ่ มันก็กลายเป็นด้านหน้าอยู่แล้ว คือเราเลือกไม่ได้ ฉะนั้นหนึ่งข้างหลังทำกำแพงให้สูงถึงหลังคาชั้นหนึ่ง หรือไม่ก็ปลูกต้นไผ่เป็นแนวยาว ผมไม่นิยมให้ปลูกต้นขนุนนะครับ เพราะรากมันจะงัดบ้าน ปลูกต้นไผ่เป็นกอกอกอเป็นแนวยาวข้างหลัง นี่คือป้องกัน แล้วข้างหลังนะถ้าคุณออกไปข้างนอกได้ ไปตรงที่ริมถนนกำแพงของคุณไปวาดรูปโป๊ยก่วยไว้สักตัวหนึ่งโป๊ยก่วยคือยันแปดทิศไปวางไว้ แล้วคุณจะปลอดภัย นี่คือวิธีนี้ดีที่สุด แต่ถ้าเป็นไปได้ขายทิ้งไปดีกว่านะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ